และสำหรับวิดีโอวันนี้นั้น ผมจะมาบอกวิธีการหาเบ็ดสวรรค์หรือเบ็ด Heaven's Rod ที่เกาะใหม่ North Expedition ที่เพิ่งอัปเดตวันนี้ล่าสุดเข้ามาเลย อย่างละเอียดทั้งการหาคริสตัลทั้ง สี่ เม็ดและเปิดปุ่มทุกจุดทุกเกาะเลย แต่ก่อนอื่นเลยผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งเมนต์และ หนึ่งการติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะมาครับทุกคนเราเริ่มจากเกาะมูดวูดกันก่อนเลย ซึ่งเกาะมูดวูดเนี่ยจะมีปุ่มให้กดหลังนี้เลยครับตรงนี้หลัง leaderboard อันนี้นะจะมีหนึ่งปุ่มให้เรากด จะเป็นตรงนี้เลย ไปแล้วเราก็ไปกันต่อครับเดี๋ยวเราจะไปเกาะลอริสเบย์กันต่อนะครับทุกคนซึ่งเกาะลอริสเบย์เนี่ยจะต้องเดินขึ้นไปสักหน่อยเราตัดภาพไปตอนที่เราขึ้นเกาะลอริสเบย์เลยดีกว่าเมื่อเราถึงเกาะลอริสเบย์เป็นที่เรียบร้อยให้เราเดินตรงมาตามลูกกวาดตรงนี้เลยครับ มาเจอกับ เอ็น พี ซี ที่นั่งอยู่ตรงฝั่งซ้ายมือตรงนี้ ตรงแคมป์เล็กๆตรงนี้นะครับซึ่งเรากระโดดขึ้นมานี่ครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยแล้วก็เดินมาข้างหลังของมันตรงนี้ทางเดินตรงนี้นี่จะมีอีกหนึ่งปุ่มให้เรากดนะครับให้เรากดเป็นสีเขียวได้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปเลยเกาะต่อมาจะเป็นเกาะ Forsaken นะทุกคนไปเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราไปถึงเกาะ Forsaken เลยดีกว่าเมื่อเราถึงหน้าเกาะ Forsaken นะครับผมให้เราเบี่ยงขวามานิดนึงครับตรงหอคอยสองอันนี้ให้เราไปตรงหอคอยอันแรกเลยครับนี่จะมีปุ่มตรงข้างบนนี้เลยครับซึ่งผมกดเป็นสีเขียวไปแล้วมันเลยขึ้นเป็นเขียวๆให้เราเห็นนะแต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่กดก็คือจะเป็นขึ้นเป็นสีแดงเราปีนขึ้นไปเลยครับ นี่แล้วก็กดปุ่มจากสีแดงกลายเป็นสีเขียวตรงนี้เลยครับไปเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปเลยครับซึ่งจะเป็นเกาะ Snowcap นะฮะและเมื่อเราถึง Snowcap เป็นที่เรียบร้อยให้เรามุ่งหน้าไปตรงท่าเรือตรงนี้เลยครับนี่เรากระโดดขึ้นไปเราเดินตรงอย่างเดียวครับตรงนี้มันจะมีน้ำแข็งให้เรากระโดดขึ้นไปอยู่ครับเรากระโดดขึ้นไปตรงน้ำแข็งตรงนี้กระโดดขึ้นไปปึ๊บออกซ้ายแล้วก็น้ำแข็งอีกต่ออีกทีนึงครับปึ๊บแล้วก็จะมีหินดำๆตรงนี้แล้วก็ปีนขึ้นไปตรงหินดำๆตรงนี้ได้เลย เบี่ยงซ้ายมาพอเราปีนขึ้นมาแล้วเราเดินตรงมาครับกระโดดขึ้นมาตรงนี้อีกชั้นหนึ่งเราเจอกับ เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่ระหว่างเสาไฟสองต้นนี้นะครับให้เราไปที่ต้นขวาต้นที่สองหลังต้นที่สองจะมีปุ่มให้เรากดเป็นสีเขียวได้เลยครับพอเรากดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเกาะสุดท้ายกันดีกว่าเกาะ Ancient Ice เมื่อเรามาถึง Ancient Ice เป็นที่เรียบร้อยเราทำการเบี่ยงซ้ายไปครับไม่ต้องขึ้นเกาะนะครับทุกคนนี่เบี่ยงซ้ายมา เราเจอกับเกาะเล็กๆ สามสี่ เกาะตรงนี้ครับนี่แล้วก็เบี่ยงซ้ายให้สุด เจอกับบ้านหินตรงนี้เลยที่ เอ็น พี ซี นั่งอยู่แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้อีกหนึ่งปุ่มเป็นปุ่มสุดท้ายที่อยู่หลังเบ็ดหินตรงนี้นะครับแล้วกดให้เป็นสีเขียวได้เลยครับหลังจากที่เรากดครบหมดแล้วให้เราไปที่เกาะใหม่ได้เลย North Expedition ซึ่งอยู่ระหว่างเทราปินและก็ Snowcap นะครับผมซึ่งไปได้เลยครับและเมื่อเราถึง Northern Expedition เป็นที่เรียบร้อยให้เราเข้าประตูวาร์ปตรงนี้ได้เลยเข้าวาร์ปปุ๊บมันจะจอดำสักครู่หนึ่งแล้วเราก็ขี่ตรงไปต่อครับพอตรงนี้เราจะข้ามมาอีก map หนึ่งแล้วก็จะมีทางออกตรงนี้มุ่งหน้าสู่ Northern Expedition เกาะที่แท้จริงนะครับผมซึ่งเมื่อกี้จะเป็นแค่เกาะทางเข้าอย่างเดียวเราก็ขี่ตรงไปและเมื่อเราถึงเกาะที่แท้จริงแล้วให้เราทำการกดซื้ออันนี้เลยครับถังออกซิเจนในราคา หนึ่งพัน เท่านั้นเราก็สามารถใส่ได้เลยแล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งมาเนี่ยผมจะแนะนำให้ซื้อเกิดเกาะนี้ไว้ก่อนนะเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยจะมีโอกาสตายบ่อยค่อนข้างสูงแล้วก็ทำการกดซื้อเกิดตรงนี้ได้เลยนะหลังจากที่เรากดซื้อเกิดแล้วใส่ถังออกซิเจนก่อนซึ่งตัวผมเนี่ยจะมีถัง advance เป็นที่เรียบร้อยผมก็กดใส่เลยช่วงนี้ถังออกซิเจนอาจจะ bug หน่อยก็ต้องทำใจนิดนึงไปครับเราก็จะมุ่งหน้าเดินตรงไปอย่างเดียวเดินตรงไปตามทางเลยครับตามที่มันปูไว้เลยเดินตรงอย่างเดียวนะฮะเราก็โดดขึ้นตรงนี้ กระโดดขึ้นไปตามทางครับแล้วก็เบี่ยงซ้ายมาตามทางเรื่อยๆเลยที่มีรั้วที่มีบันไดเราเห็นบันไดตรงไหนเราก็เดินขึ้นไปตรงนั้นครับจะพึ่งไปออกนอกลู่นอกทางนะเพราะว่าหลังๆมาเราต้องเก็บออกซิเจนไว้ค่อนข้างเยอะนี่เรากระโดดขึ้นมาขึ้นตามครับตามทางไปเรื่อยๆเห็นรั้วตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นเลยครับจุดต่อไปจะอยู่ตรงตรงเต็นท์ตรงนี้ครับเราก็เดินมาแล้วก็พอเราถึงเต็นท์ตรงเหลืองๆตรงนี้แล้วใช่ไหมครับให้เราเบี่ยงขวามา สำหรับใครที่มี pickaxe แล้วอ่ะมาตรงนี้ได้เลยนะแต่ว่าใครที่ยังไม่มี pickaxe เนี่ยผมว่ายังไม่ต้องเดินมาก็ได้หรือว่าเข้ามาสำรวจก่อนก็ได้ครับเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้ใช้ออกซิเจนเลย จะมีนี่ครับ blue crystal เนี่ยจะอยู่ตรงนี้สิ่งที่เราต้องใช้อ่ะในการทุบสิ่งนี้ก็คือต้องเป็น pickaxe นะทุกคน pickaxe อันนี้เลยครับซึ่งได้จากข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะแต่ว่าสำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่ก็คือยังไม่ต้องมาสนใจก็ได้ค่อยลงมาทุบอีกทีก็ได้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่สำหรับใครที่มี pickaxe แล้วก็มาทุบตรงนี้ทุบน้ำแข็งออก ทุบไปเรื่อยจนกว่าน้ำแข็งจะหมดนะจนกว่าจะถึงพื้นแบบนี้แล้วก็กดเก็บได้เลยครับนี่หลังจากที่เรากดเก็บแล้วจะได้หนึ่งก้อนครับ มาเดี๋ยวเราไปก้อนต่อไปครับผมตอนนี้จะเป็น Blue Energy Crystal นะครับผมอันต่อไปที่เราจะต้องหาก็คือ Green Energy Crystal และก็ Yellow Energy Crystal หลังจากนั้นเราเดินอ้อมเต็นท์มาครับนี่เราก็ขึ้นตรงบันไดเลยครับ ปีนขึ้นบันไดปุ๊บหนึ่งทีตรงนี้อีกหนึ่งที แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งทีครับแล้วก็เดินตรงตามทางไปเลยสำหรับใครที่อยากจะแวะฟาร์มปลาอยากตกปลาก่อนก็สามารถเข้าไปตกตรงนั้นได้นะแต่ว่าสำหรับใครที่รีบอยากทำเบ็ดนี้ก่อนก็คือเดินตามทางผมได้เลยออกขวามาครับ เดินตามทางเรื่อยๆนะฮะกระโดดขึ้นตรงนี้แล้วก็เดินตามทาง แล้วก็เจอกับบันไดเช่นเคยกระโดดขึ้นตามบันไดครับ นี่บันไดบันไดตามทางไปเรื่อยๆครับนี่แล้วก็ลงมาตรงนี้แล้วก็กระโดดลงไป หนึ่งชั้นแล้วก็ตรงนี้ระวังนะครับระวังตกนะตรงนี้ต้องเล็งดีๆนะ แล้วก็กระโดดขึ้นไปครับปึ๊บ ขึ้นบันไดเช่นเคยต้องขยันมองพื้นหน่อยนะเพราะว่าถ้าไม่มองพื้นบางทีมันอาจจะแบบหลุมลงไปเราอาจจะร่วงลงไปเลยก็ได้ ต้องระวังด้วย นี่แล้วก็กระโดดขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บตรงนี้เลยครับ หลังจากนั้นเดินตามทางไปเรื่อยๆครับไม่ต้องกลัวว่าจะตกเดินตามทางครับขึ้นบันได แล้วก็ขึ้นบันไดอีกทีแล้วก็ขึ้นบันไดอีกทีครับพอเราขึ้นมาแล้วเราจะเจอกับทางแยกสามทางนะทุกคนซึ่งจะมีทางตรงทางไปซ้ายแล้วก็ทางไปขวา สำหรับใครที่ออกซิเจนกำลังจะหมดเนี่ยผมแนะนำให้ไปซ้ายก่อนครับให้เราเดินขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ไปเติมความอุ่นให้ร่างกายก่อนแล้วก็เติมออกซิเจนนะครับฝั่งขวามือตรงนี้นี่ครับตรงนี้จะมีเบ็ดขายด้วยซึ่งจะอยู่ในราคา สามหมื่นห้าพัน แล้วก็มีนี่ครับ pickaxe อันละ ห้าพัน สำหรับใครที่ซื้อ pickaxe แล้วก็สามารถไปขุดหินข้างล่างแล้วค่อยขึ้นมาใหม่ก็ได้หรือว่าถ้าใครมีแล้วก็ไปต่อกับผมได้เลย แล้วก็มีถังออกซิเจน beginner หนึ่งอันก็คือสามารถใส่ได้เช่นกันนะครับหลังจากนั้นให้เราเดินกลับไปทางเดิมครับพอเรากลับมาตรงสามแยกแล้วเนี่ยให้เราเดินตรงนะครับไม่ต้องไปขวาอย่าเพิ่งไปขวานะครับเดินตรงมาก่อนกระโดดขึ้นมาเข้าสู่ถ้ำนะฮะตามทางมาเรื่อยๆเลยครับกระโดดขึ้นมากระโดดกระโดดนี่ครับจะเจอกับน้ำเป็นถ้ำน้ำนะฮะแล้วก็กระโดดข้ามน้ำไปครับกระโดดบนน้ำข้ามไปเลยครับ ปึ๊บแล้วก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ที่นั่งอยู่ตรงนี้เนียนๆอยู่ตัวหนึ่งครับหลังหินหลังไอ้น้ำแข็งก้อนนี้นะฮะแล้วก็คุยกับมันครับซึ่งมันก็จะให้เราคุยและมันก็จะให้ green crystal กับเรามานะครับทุกคนปาบเรียบร้อยครับผมเราได้ green crystal มาเป็นที่เรียบร้อยไปเดี๋ยวเรากลับไปกันครับเมื่อเรากลับมาทางเดิมแล้วตรงสามแยกตรงนี้แล้ว สำหรับใครที่ออกซิเจนหรือว่าความหนาวกำลังจะหมดเนี่ยผมแนะนำให้กลับไปตรงแคมป์ครับแล้วก็พอคราวนี้เราให้เราขึ้นมาตรงนี้ครับสำหรับการเอา yellow นะครับผมแต่ว่าส่วนในการซื้อโทเทมเนี่ยเดี๋ยวผมบอกแก้อีกทีให้ละกันนี่พอเรากระโดดขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับกระโดดขึ้นมาปุ๊บ กระโดดขึ้นบันไดอีกทีหนึ่ง ตรงนี้จะมีสะพานข้ามใช่ไหมครับนี่เราอยู่ตรงก้อนหินตรงนี้มีรั้วอยู่ตรงนี้ครับนี่เรามองลงไปข้างล่างจะเจอกับเจ้าต้นไม้ให้เราใช้โทเทมที่เรามีหรือว่ารอจนกว่าหิมะถล่มก่อนก็ได้ถ้าเรามีโทเทมหิมะถล่มเราก็กดใช้งานนะครับแต่ว่าถ้ารอรอจนกว่าหิมะถล่มเองก่อนก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมกดใช้งานปุ๊บนี่ครับหินก็จะเกิดมาครับผม หินเหลืองๆจะเกิดมาระวังหิมะถล่มใส่หัวด้วยนะเพราะว่าถ้าถล่มใส่หัวเมื่อไหร่คือเราตกทันทีนะฮะตัวนี้ต้องระวังด้วยนะ พอได้มาเรียบร้อยแล้วเราก็กลับไปทางเดิมครับต้องหาทางขึ้นก่อนผมก็จะบินลงข้างล่างนี้ต้องระวังหินถล่มด้วยนะเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ผมขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วละกันครับมาครับเราต่อจากตรงนี้เลยหลังจากที่เราเก็บโทเทมขึ้นไปเรียบร้อยแล้วเราก็เดินตามทางมาตรงนี้เลยครับตรงนี้สะพานนะครับ เดินตามทางไปเรื่อยจนกว่าจะถึงหัวโค้งตรงนู้นพอถึงหัวโค้งตรงนี้ให้เรากระโดดลงไปข้างล่างครับ ตรงนี้แล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงตรงข้างหน้านี้ครับตรงนี้เรายังไม่ต้องรีบกระโดดลงไปนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นพวกเบ็ดใหม่อีกเบ็ดหนึ่งนะเราจะเดินฝั่งซ้ายมาก่อน ตรงนี้ต้องแข่งกับเวลานิดนึงเพราะว่ามีโอกาสสูงที่ออกซิเจนเราจะเริ่มใกล้หมดหรือว่าหรือว่าความหนาวเรากำกำลังจะหมดนะต้องรีบมานะทุกคนแล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆพอเราถึงสะพานตรงนี้ใช่ไหมครับมันจะมีให้เราซื้อโทเทมฝั่งขวามือนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีโทเทมในการเปิดเจ้าหิมะถล่มนะเราสามารถกระโดดลงมาตรงนี้ แล้วก็ซื้อโทเทมตรงนี้ได้เลยครับในราคา หนึ่งแสนห้าพัน ต่ออันนะครับผมแต่สำหรับใครที่มีแล้วก็หรือว่าสำหรับใครที่เก็บคริสตัลไปแล้วอ่ะก็คือไม่ต้องซื้อแล้วก็ได้หรือว่าถ้าใครอยากซื้อเพื่อเพื่อที่จะแกล้งเพื่อนหรือเปิดให้สำหรับเพื่อนก็ได้นะอันนี้มีปัญหาก็ซื้อเก็บไว้ได้เลยครับพันละแสนห้าเอง แล้วเราก็เดินตามทางมาเรื่อยๆครับหลังจากนั้นออกขวาครับตรงนี้เราก็เดินตามทางมา เดินตามบันไดได้เลยเดินจนกว่าจะขึ้นมาตรงนี้กระโดดขึ้นไปครับ ข้ามไปตรงนี้เลย จะไม่เสียเวลาแล้วก็กระโดดข้ามมา กระโดดข้ามมาตรงนี้ระวังตกตรงนี้ระวังตกเลยนะนะครับปุ๊บออกซ้ายต่อเดินตามทางมาเรื่อยจนกว่าจะบันไดฝั่งนี้ แล้วก็เดินขึ้นไปกระโดดอีกทีนึงครับนี่ แล้วขึ้นนี้ปั๊บปั๊บกระโดดขึ้นไปครับ กระโดดขึ้นตรงนี้จะไม่ต้องเสียเวลาเช่นกันครับ ข้ามมา โอเคแล้วก็เดินตรงยาวอย่างเดียวครับสะพานตรงนี้เราก็เดินข้ามไปครับเดินข้ามไปถึงจุดฝั่งนี้เลยนะจุดตรงนี้เลยพอเรามาถึงแล้วก็เดินไปเบี่ยงขวาต่อครับ เบี่ยงขวาต่อแล้วลากยาวขึ้นไปเลยครับตรงนี้จะมีถ้ำสำหรับเบ็ดใหม่เช่นกันแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีกระโดดขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เดินอ้อมหินก้อนนี้ครับหลังจากนั้นตรงนี้เราสามารถใช้ glider ถ้าเรามี glider ธรรมดาเรากระโดดข้ามไปก็ได้หรือว่าจะจะเดินลงบันไดก็ได้แต่ผมจะใช้ glider นะ นี่ข้ามมาปุ๊บ แล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้ครับ ปั๊บกระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นตรงนี้ ใช้ glider ก็ได้หรือว่าจะกระโดดขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ได้เหมือนกันครับ นี่จะมีทางทางแยกสองทางฝั่งขวาก็คือทางขึ้นไปข้างบนสุดแล้วก็ฝั่งซ้ายก็คือมีแคมป์ให้เราสามารถพักพิงความร้อนก่อนแล้วก็เติมออกซิเจนก่อนได้ แล้วก็เดินตรงมาครับตรงมาปุ๊บนี่ครับจะมี เอ็น พี ซี นั่งอยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็มีถังออกซิเจนใหม่ด้วยแล้วก็โดดขึ้นมา เข้าไปหาความร้อนก่อนก็ได้ครับ นี่ความร้อนปุ๊บ เติมออกซิเจนปาบ ขึ้นมาข้างบนนี้ จะมีเบ็ดขายครับเบ็ดสามแสนแล้วก็มีถังออกซิเจนใหม่ด้วยหลังจากที่เราเติมความร้อนแล้วเราเดินกลับมาที่เดิมครับ นี่ตรงทางขึ้นตรงนี้ฝั่งขวาเราเดินข้ามไปเลยครับ โดดข้ามมาปุ๊บ ก็เดินตรงอย่างเดียวครับตรงนี้ก็โดดขึ้นครับ แล้วก็ไปซ้ายต่อยาวๆเลยครับขึ้นไปข้างบนสุดนู้นเลยพอเราขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็เดินตามทางเช่นกันครับแล้วก็ขึ้นไปให้สุดเหมือนกันครับ เดินขึ้นไปให้สุดเรื่อยๆเลยขึ้นมาให้สุดปุ๊บแล้วก็ต้องขึ้นต่อครับใกล้ใกล้แล้วครับอีกไม่นานแล้วครับเราขึ้นไปถึงข้างบนสุดละ เราแค่ตามทางไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะขึ้นข้างบนนู้นเลยนี่พอเราขึ้นมาข้างบนแล้ว ก็ต้องขึ้นต่อครับ ขึ้นไปให้สุด ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวเท่านั้นใกล้ถึงละ เราขึ้นมาเราขึ้นมาอย่าลืมเปลี่ยนถังออกซิเจนกันด้วยนะเพราะหลายๆคนอาจจะใส่ออกซิเจนธรรมดากันอยู่ก็เดินตรงมาเรื่อยๆครับนี่กระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นตรงนี้ตรงนี้ขึ้นอีกใกล้ถึงแล้วครับใกล้แล้วครับทุกคนอีกนิดเดียวเท่านั้นและแล้วเราก็ถึงแล้วครับเราถึงข้างบนสุดแล้วไปตรงแคมป์ไฟกันก่อนแล้วก็ไปเติมออกซิเจนตรงนี้ครับเราสามารถซื้อถังออกซิเจน สองหมื่นห้าพัน ตรงนี้ได้เลยหรือว่าแล้วก็สามารถซื้อนี่ครับมีเสื้อกันหนาวขายอยู่ตรงนี้นะฮะ เจ็ดพันห้าร้อย ครับผมแล้วก็สามารถกดซื้อได้เลยแล้วก็สำหรับใครที่อยากอยู่ข้างบนนี้อยากจะเกิดข้างบนเนี่ยก็สามารถเกิดกดเกิดข้างบนนี้ได้นะทุกคนไป เอ็น พี ซี ตัวนี้อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะเพราะว่ามันจะหนาว Winter Cloak แล้วก็กดใส่ปุ๊บนี่เป็นเสื้อกันหนาวครับต่อไปนี้ก็จะไม่หนาวแล้วฮะก็เหลือแค่ออกซิเจนที่เราต้องคอยเติมนะแต่ว่ามันจะลดช้ามากๆสิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือเดินมาตรงนี้ครับผมนี่ตรงหินสี่ก้อนนี้แล้วเราก็ทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับผมนี่ เอ็น พี ซี ที่นั่งอยู่ตรงนี้มันจะคุยปุ๊บเราจะคุยกับมันเสร็จใช่ไหมเราคุยกับมันเสร็จปุ๊บนี่ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเกิดขึ้นมาครับหินตรงนี้จะเกิดขึ้นมาให้เราซื้อแล้วกดซื้อเลยนะอย่าไปกดขโมยนะทุกคนอย่าไปกดอันที่สองนะกดอันที่สองปุ๊บเราตายทันทีต้องกดอันแรก สองแสนห้าหมื่น จ่ายเลยนะครับนี่เรากดซื้อปุ๊บผมซื้อให้ทุกคนได้ดูหลังจากนั้น เราก็ทำการเอาหินนะใส่ใส่นี่ใส่ให้หมดเลย ครบสี่ก้อนเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นแสงมันจะมีการแจ้งเตือนว่าแบบมีแผ่นดินไหวนะหลังจากนั้นให้เราเดินมาตรงนี้ครับตรง N N E ประมาณนี้นี่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เราใส่ glider advance ของเราเข้าไปแล้วก็กระโดดตรงนี้แล้วก็ใส่ glider นะอย่าลืมใส่ glider ด้วยทุกคน นี่เราก็ค่อยๆล่อนลงไปค่อยๆล่อนลงไปนี่ครับทุกคนจะมีอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมไอ้ที่มันเหมือนถ้ำตรงนี้ นี่ค่อยๆล่อนลงไปนะไม่ต้องรีบนี่ตรงนี้เลยทุกคน ปึ๊บ พอเราถึงแล้วให้เดินตรงไปได้เลยประตูตรงนี้จะเปิดออกจากตอนแรกมันจะล็อกนะให้เราเหมือนใส่กุญแจแต่ว่าแค่เราใส่หินคริสตัลครบทุกอันมันก็จะเปิดให้เราเลย แล้วก็เดินมาตรงนี้แล้วก็กด E กดใช้งานได้เลยพอลงมาข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับนี่ครับผมเบ็ดที่เราใฝ่ฝันอยู่ตรงนี้เลยฮะเบ็ดสวรรค์ของเรานั่นเองนี่ครับผมราคาเบ็ดคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น นะทุกคนซึ่งถามว่าราคาแพงมากๆความสามารถของเบ็ดคันนี้ก็คือรัว speed ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเพิ่มโชค สองร้อย ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Control ศูนย์จุดสอง Resilience สามสิบ Resilience เยอะมาก ก็คือแทบจะไม่ต้องใส่ Enchant Resilience เพิ่มเลย ไปใส่ Hasty แทนนะทุกคน น่าจะดีที่สุดละ แล้วก็ Max Kilo เนี่ย Infinite ส่วนความสามารถเสริมของมันเนี่ย ส่วนตัวผมเองยังไม่ได้รู้ขนาดนั้นว่ามันมีความสามารถเสริมอะไรบ้างนะ แต่ว่าถ้าที่ลองเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะ มีแค่เอฟเฟกต์ความสวยงามของเบ็ดคันนี้เฉยๆนะ ก็คือมีแบบอย่างนี้เลยทุกคน ดูแบบโหยเบ็ดสวยมากทุกคน เบ็ดแบบงามมากๆ แต่ว่าต้องใช้เวลาในการหาค่อนข้างนานแล้วก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะด้วยนะสำหรับสายสะสมคือแนะนำเลย แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงด้วยนะทุกคน แต่ถามว่าดีขนาดถึงขั้นเอามาทดแทนพวก No Life หรือว่าพวก Rod of the Depth ได้ไหม ส่วนตัวผมมองว่ายังไม่ขนาดนั้นนะ อาจจะยังไม่ได้ดีขนาดถึงขั้นนั้น เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์เสริมอะไรที่แบบว่าหวือหวาเหมือนพวก Rod of the Depth ที่มันสามารถยกปลาขึ้นมาได้ หรือว่าถ้าเป็นเบ็ด No Life ก็คือสามารถแทงปลาให้มันหยุดนิ่งได้เนาะ ก็คือยังไม่สามารถทดแทนได้ขนาดนั้น แต่โดยรวมเนี่ย stat อะ stat มันดูสวยมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองไปตกให้ทุกคนได้ดูนะ เอาตรงนี้ก็ได้ทุกคน เดี๋ยวผมใส่เป็น Rapid Catcher นะ ก็คือเพิ่มตัว speed แต่ว่าลด resilience ความนิ่งการในการตกปลาคือมันนิ่งอยู่แล้ว เพราะว่า resilience มันตั้ง สามสิบ ถ้าใส่ Hasty หน่อยก็คือสบายมากครับแต่ส่วนตัวคาดหวังว่ามันจะมีพวกเอฟเฟกต์อะไรแบบหวือหวาหรือแบบทำให้มันเพิ่มหลอดในการตกปลาขึ้นสักหน่อยก็ยังดีนะ แต่อันนี้มันไม่มีเลย มีแค่ความสวยงามของเบ็ดอย่างเดียวครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าถ้าเทียบกับเบ็ดที่เบ็ด meta อะไรเงี้ยก็ยังอาจจะยังเทียบไม่ได้ ส่วนอีกสองเบ็ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนหาอีกอีกทีละกัน โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ
ดีพอ กูเป็นคนผู้ชายที่กระจอก กูเลยทำให้มันไม่รีรอ กูเลยทำให้มึงนั้นวุ่นและไม่มีทางออก กูเป็นคนไม่